สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะพามาทำหมู หมูตุ๋นเต้าซี่นะคะ หรือหมูตุ๋นที่เขาขาย ในในร้านติ่มซำนะคะ ประมาณนั้นนะคะ วันนี้เบลใช้กระดูกหมูนะคะ ชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เบลใช้ประมาณ สี่ร้อยกรัมนะคะนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงกันนะคะ ก็เบลใช้กระเทียมนะคะ กระเทียมครึ่งหัวนะคะ กระเทียมสับ เกลือนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายสอง สองช้อนชานะคะ หนึ่งถึงสองช้อนชานะคะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา ข้าวโพดนะคะ สองช้อนโต๊ะ พริกไทย ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณนิดหน่อยนะคะ ใครมีน้ำมันงา ใครมีเหล้าจีนใส่ได้นะคะ บิวไม่มีนะคะ เต้าซี่นะคะ เต้าซี่จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ ใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่าหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ โครงหมู เราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะ เราจะคนทุกอย่างให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือมากกว่านั้นได้นะคะ นะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะเอา กระดูกหมูนะคะ ที่เราหมักไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ลงไปนึ่งให้สุกนะคะ นึ่งประมาณ ยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ